สวัสดีค่ะ มาดูดวงคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำเดือนนี้นะคะไพ่มีผล 1 เดือนนะ คุณจะเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้เป็นคลิปตั้งแต่คนวันอาทิตย์ จันทร์อังคารแล้วก็พุธนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแต่ละวันให้แต่ละช่วงเวลาที่อ่านนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคนวันอาทิตย์ก่อนเลย คนวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะ มัดรวมงานทุกงานอยู่ในตัวคุณเลยนะคะ มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบเยอะค่ะ แต่คุณจะบริหารจัดการมันได้แน่นอน จัดระบบจัดลำดับความคิดนะคะ แล้วก็เลือกสิ่งที่จำเป็นต้องทำก่อน ความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วนะคะ คุณเริ่มรู้แล้วว่าคุณจะจัดการกับปัญหาอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ การงาน การเงินหรือชีวิตนะ มัดรวมกันไว้เลยนะคะแล้วก็ค่อยๆแยกออกมาทำทีละอย่างละอย่าง จัดการมันทีละอย่างนะ คุณสามารถทำมันได้ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะ การแบกหามหรือว่าคุณอาจจะโหมงานหนักมากเกินไป แต่ความสำเร็จมันรอคุณอยู่ค่ะ คุณขยันมากพอ มีเกณฑ์ด้วยใครบางคนที่เป็นความรักความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ ก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะจ๊ะ คนวันจันทร์ช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่าเราจะมีปากมีเสียงกับใครหรือรู้สึกว่าความคิดเรามันขัดแย้งกับคนอื่นอยากให้คุณใจเย็นๆนะคะ ปล่อยวางอีโก้ตัวเองไพ่ใบนี้ออกมาบอกว่าคุณยึดติดยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งตัวเองเชื่อสิ่งตัวเองคิดมากเกินไปนะคะไพ่ห้าดาบออกมาเตือนเราว่าบางเรื่องมันจบไปแล้ว คุณไม่สามารถต้องเอามันกลับมาทำอะไร หรือว่าทำให้ตัวเองลำบากใจ ปล่อยวางมันไปทำชีวิตให้สบายๆนะคะ ระวังเรื่องของมีคมด้วย ระวังเรื่องภาวะความอารมณ์หรือว่าความหงุดหงิดใจ คุณมีความคาดหวังเยอะนิดนึงนะคนวันจันทร์เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้ทุกอย่างไม่โฟไม่ลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือความรักนะคะ การมีตัวตนเป็นเรื่องที่ดีการที่ เป็นตัวของตัวเองเป็นเรื่องที่ดี แต่การมีตัวตนหรือยึดมั่นถือมั่นเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้เราอะหนักเองแล้วก็ทำให้เราแบบหาทางหรือว่าทำอะไรได้ลำบากประมาณนั้นเนาะ คนวันอังคารสบายๆค่ะ ลื่นไหลดีมากเลย การงานไปแบบรวดเร็วกระฉับกระเฉง สุขภาพดีนะคะ มีเสน่ห์ด้วยนะ ช่วงนี้ยานพาหนะอาจจะให้โชค หรือว่าการเดินทางการติดต่อประสานงาน หรือการหางานจะเป็นไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นข่าวดีเกี่ยวกับการงานมาค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยช่วงนี้คุณจะรู้สึกบริหารจัดการชีวิตได้ดีมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องของชีวิตการงาน ส่วนความสัมพันธ์มีเกณฑ์พัฒนานะคะ ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ ใครที่เป็นคนโสดอาจจะได้เจอจากการงานการเดินทางหรือว่าโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ คนวันพุธพลังงานดีค่ะ ใกล้จะได้ในสิ่งที่สมใจที่ตั้งเป้าหมายไว้อยู่กับตัวเองมีความสุขดีไพ่เก้าถ้วย มีอะไรให้คิดให้เลือกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะมาก ช่วงนี้เป็นช่วงของการเปิดรับปล่อยวาง เปิดรับสบายๆคุณจะมีความสุข อุดมสมบูรณ์ใกล้จะได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ไปทำบุญนะคะ เสริมดวงตัวเองจะดีมากจ้า